ไม่อยากพกเมียมาเลย
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมียใครจะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมีย ต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน
โอ้โหมีรอยยิ้ม
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ เพราะทำให้ผัวรำคาญ ให้เมาให้ขาดเมาให้ขาดก็เกรงใจ
รับเงินจากท่านสารวัตรวิทยาห้าร้อยครับผม
แม่ ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่าลำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ้ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียคอยสะกิดเอาไว้ งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลย งานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราก็ไม่ได้เมากลัวไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเยงเยงเมียบนเยงเยงงองห่วงนอน ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ้ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญ
โอ้โห
มาแล้วลำคาญที่กวนใจ
ทางมึงเลยอะ
พยกแก้วดื่มแล้วเข้าไปนิด เอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไม่ไม่ได้เมา
โอ้โหปุ๊บปั๊บเลย
ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเรากลัวไม่ได้เมากลัวไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง
อ่า ล่อหลอกล่อหลอกอ่า
ขอกลับก่อนเพื่อนอายอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิงเซ็งเมียบนยิงยิงเมียบนยิงยิง
อ่า วันนี้จะได้กันไหมเนี่ย
ง่วงนอน
โอ้โห เสียงตบมือให้น้องออมสินนะฮะน้องออมสิน
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสียงตบมือที่มอบให้กับน้องออมสินนักร้องดาวรุ่งมุ่งสู่เมนนะครับ
อ่า
ที่
มุ่งสู่ดาวสิ
มุ่งสู่ดาวที่ทางเราจะปลูกปั้นขอบคุณรางวัลด้วยที่มอบเป็นกำลังใจ
รับก่อนรับก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
โอ๊ย รับเล่าฮะรับเล่าฮะ
ครับผม
ไอ
อะไรนะครับ
นี่
ขอบคุณมากครับผม
นี่
เอาหรือเปล่าน้องถามเอาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เอาหรือเปล่า
เอาอีกวันถ้าหุ่นอย่างนี้เอาอีกวันก็เอาได้
เอ้ย ข้ามวันเลยเหรอ
บ้าแล้วไม่ถึงเอาตังค์
เอาตังค์
อ่า
เออ
ขอบคุณ อะไรอะไรนะครับ
แต่หนูเอานะ
โอ้โหพี่ก็เอาหนู
โอ้
เออ
เอาตังหนู
เอาตังค์หนู
นี
อ๋อขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอ่บคุณครับ
เอ้ยตายแล้ว
สาธุสาธุ
ทำไม
ทำไม
ถ้ามีบุญจริงๆเนี่ย
เออ
ขอให้ได้ขี่โฟร์วีลในคืนนี้
เฮ้ยอันนี้โฟร์วิวเลยล่ะ
ครับผม
เครื่อง สามพัน ขึ้นเขาทีฮึมฮึมฮึม
โอ้โห
ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลจากสารวัตร
ขอบคุณ
วิทยาด้วย
ครับผม
มอบให้เออจริงๆแล้วน้องเขาเสียงดีเนี่ย
เสียงดีไหม
ครับผม
เสียงดีไหม
นี่เดี๋ยวจะปั้นเลยเนี่ย
ขอบคุณมาก
เสียงดีนี่มีแต่คนชื่นชอบเดินมาหาเอารางวัลเอาอะไรมาให้
ครับผม
ใช่
แต่ว่าร้องเพลงมากี่ปีแล้ว
ประมาณสิบห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปีแล้ว
ครับผม
รู้ไหมทำไมตัวเองถึงยังแบบว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ดังสักทีนึง
ทำไมครับคุณพี่
มันเป็นที่ชื่อฮะ
อ๋อจริงนะครับ
อ้าว
มันเป็นที่ชื่อ
อ๋อ
เป็นที่ชื่อเหรอ
สังเกตดูนักร้องดังๆเนี่ย
ครับผม
ชื่อเขาจะเกี่ยวกับสิงสาราสัตว์หมดเลย
อ๋ออ๋อใช่
เคยเคยสังเกตไหม
ครับผม
อ่ะนี่ยกตัวอย่างนี่อย่างตั๊กแตนชลดา
โอ้ดังมากเลย
อ๋อเอ้ยตั๊กแตนเออใช่ว่ะ
เห็นไหม ตั๊กแตนเห็นไหม
ใช่ใช่
ใช่
เอ่อกุ้งสุทธิราช
โอ้โห
เอ้ย
มีโรงลิเกใหญ่โต
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่
เห็นไหม
ใช่
เออ
กระต่ายขาววงเทวัน
โอ้โห
นี่โอ้โหเนี่ยอันนี้ก็ดัง
ครับผม
พี่เบิร์ดธงชัย
ใช่
โอ้ยเบิร์ดก็นกไง
พี่เบิร์ดนก
เห็นป่ะ
เออ
ใช่
ถ้าเกิดชื่อเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยจะดังหมดเลยสังเกตดู
ครับผม
ชื่อแมวได้ไหมเปลี่ยนเลย
แมวก็มีแล้วไงแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ดังดังมาก
ดังทุกคนชื่อเกี่ยวกับสัตว์นี่จะดังหมด
โอ้
ครับผม
ถึงว่าเนี่ยมีคนหนึ่งดังไก่จำเริญ
ไก่จำเริญอ่ะ เอาก็ดังอยู่สมัยก่อนเขาก็ดังอยู่
ใคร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 นะฮะ
ไก่จำเริญ
กูถามตรงๆอ่ะไอ้เฮียนี้ยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
ทำไม <laughs>
มี
เอายังมี
เออเจ้าเจ้าของค่ายคนเพลงบ้านคนเพลง
บ้านคน
อ๋อ
เห็นไหมนี่ถ้าเป็นชื่อเกี่ยวกับสิงสาราสัตว์จะดังหมดเลย
เพลง ใช่ใช่
อ๋อ
นี่คุณคุณชื่ออะไรนะ
ออมสิน
โอ้โหสิบปีคุณก็ไม่ดังฮะถ้าคุณชื่อออมสินนะฮะ
จริงนะ
เอาเหรอ
คุณต้องชื่อเกี่ยวกับสิงสาราสัตว์แล้วคุณจะดัง
สิงสาราสัตว์
ชื่อเสือได้ไหมเสือ
เสือก็มีแล้วเสือธนพลอินทฤทธิ์
อ๋อ
ควางได้ไหมควาง
กวาง เอ บี Normal
อ๋อ
โอ้ยจะต้องชื่อแบบไม่ซ้ำเขาด้วย
เห็นไหมต้องชื่อชื่อเราต้องไม่ซ้ำเขาเดี๋ยว
อ๋อครับ ใช่
ชื่อ
ผมจะเดี๋ยวผมจะตั้งให้แล้วพรุ่งนี้คุณจะดังเลย
ได้แล้วครับ
ไปที่ไหนคนก็จะเออเขาเรียกจะจดจำชื่อคุณ
ขอบคุณมาก
ชื่อเกี่ยวกับสิงสาราสัตว์ผมนะคุณชื่อ
อ๋อ สิงสารสัตว์จะมีชื่ออะไรอีกวะ
กวาง กวางก็มีแล้วกุ้ง
มี
ครับผม
กุ้งมีแล้ว
ใช่
เออ
เสือก็มีแล้ว
มีหมดแล้วอ่ะ
นี่แหละ
มีหมดแล้วงั้นคุณเอ่อชื่อเกี่ยวกับสิงสาราสัตว์
ชื่ออะไร
คุณชื่อเอ่อชื่อเฮียแล้วกันเฮีย
เอออันนี้ไม่มีว่ะ
ไม่มียังไม่มี
เออไม่ซ้ำใครด้วย
ชื่อเฮีย
เออ
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเฮีย
ชื่อเฮีย
ลองพูดสวัสดีครับขอบคุณที่มาชมเฮียวันนี้ลองพูดได้
จริง เออ
ลองดู
สวัสดีครับขอบคุณที่มาชมเฮียในค่ำคืนวันนี้
โอ้โห
โอ้โห แฟน
ตบมือเลย
แฟนเพลงกรี๊ดกราร์ดเลยอ่ะ
โอ้จริงอ่ะ
ตบมือกันเกลียวเลย
อ๋อใช่ครับผม
เออดีกว่าออมสินว่ะ
นี่ตอนแรกไม่มีใครสนใจเลย
ไม่มีเลยเงียบเลย
พอเปลี่ยนชื่อปุ๊บนี่เขาบอกแล้วชื่อนี้มันเป็นมันเขาเรียกว่ามันเป็นถูกโฉลก
ใช่ อ๋อดังเลย
เห็นไหมเกี่ยวกับสิงสารสัตว์ปุ๊บ
เฮ้ย
ครับผม
นี่คุณดังเลยพอคุณชื่อเฮียปุ๊บคนสนใจนะ
ใช่
เออเอาแบบจำลองเหมือนคอนเสิร์ตเขาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะมีคอนเสิร์ตซ้อมก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเวทีนี้เป็นคอนเสิร์ตของคุณ
ได้ ครับผม ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นพิธีกรเออเขาเรียกโปรโมทให้คุณก่อน
announcer
คล้ายๆอย่างนั้นโอ้โหมึงเชยมากเรียก announcer
ครับ ทำไม
พิธีกร
พิธีกร
เดี๋ยวผมจะประกาศให้คุณแล้วคุณก็ขึ้นมาพูดกับ เอฟ ซี
ได้ครับผม
โปรโมทตัวเองเออ
เออเอาแบบคอนเสิร์ตเลย
ได้ครับ
มามา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงไม่ต้องพูดตาม รอก่อน
พิธีกรปั๊บโปรโมทก่อน
อ๋อได้ อ๋อได้ครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้เป็นเกียรติเหลือเกินที่คุณคุณได้มาชมคอนเสิร์ตของเขา
ไข่
ชายหนุ่มผู้นี้ฮะเสียงตบมือดังๆต้อนรับเฮียครับผม
เพราะ
โอ้โหแฟนเพลงชอบเลย
โอ้เยอะแยะ
ช่วงนี้เชิญเฮียคุยกับ เอฟ ซี ได้เลยฮะ
ครับผม
ครับผม
เชิญครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับที่วันนี้ทุกท่านได้สละเวลามาชมเฮียในค่ำคืนวันนี้
ดังแน่มึง
ครับผมขอบคุณที่ตากฝนนะครับขอบคุณที่ฝ่ารถติดกันเข้ามา
ขอบคุณที่รักที่เอ็นดูด้วย
ขอบคุณที่รักที่เอ็นดูเฮีย เฮียบอกตรงๆนะครับ
ครับ
สำหรับในวันพรุ่งนี้
ครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้มีธุระที่ไปไหนและยังอยู่บ้าน
ครับ
เฮียสัญญาว่า
ว่าไง
เฮียจะไปหาทุกท่านที่บ้าน
เอ้ย
อ๋อเฮียเฮียก็ไปได้อยู่แล้ว
ครับผม
ช่วงนี้น้ำท่วมเฮียก็เรื่อยๆไปแต่อย่าไปกินเอ่ออย่าไปกินไก่พี่เขาล่ะ
ทำไม อ๋อครับผมขอบคุณที่มาเชียร์เฮียในค่ำคืนวันนี้ด้วย
ครับผม
เฮียบอกตรงๆนะครับ
ชอบเฮี้ยจริงนะ
เฮียไม่ได้มาแค่เฮียคนเดียว
นี่
ครับผม
มาใครอ่ะ
เฮียมากับไอ้พวกเฮียเฮีย
เนี่ย
เออ เออเฮียเฮีย
ทำไมฮะ
ลืมบอกไป
ครับผม
เออเฮียเนี่ยคือเป็นศิลปินเดี่ยว
อ๋อปเป็นศิลปินเดียว
เออ
อันนี้เป็น backup เฉย
ได้
วงเนรมิตอันนี้วงเนรมิต
ๆเฮียมาคนเดียวเฮียเฮียไม่มีพวกเฮียมาด้วย
ได้ครับอ๋อเฮียเฮียมาคน อ๋อโอเคครับผม
เออ
เออเฮียมาคนเดียว
เชิญมึงแบบ เฮียคนเดียวเลย
ครับ
เชิญเฮียคนเดียวเชิญเฮียคนเดียว
วันนี้เฮียมาคนเดียว
ครับผม
เฮียคนเดียว
ครับ
เฮียไม่ได้มีใครมาด้วย
ครับผม
อ่ะ
แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ใครฮะ
นักอาจารย์อาจารย์ดนดนตรีทั้งสี่ห้าท่าน
ครับ
ครับ
เพราะว่า บอกตรงๆเลยว่า
ว่าไง
ไอ้พวกเฮี้ยๆนี้
นะ
อ่ะ
ศิลปินเดียว
ศิลปินเดี่ยวเฮียคนเดียว
พวกเราไม่เกี่ยว
อ๋อเป็นศิลปินเดียว
โอ้นี่แฟนเพลงเริ่มจำได้แล้วเนี่ย
อ๋อเริ่มจำได้
เริ่มจำได้แล้ว
เฮ้ยลองเช็คได้ไหมว่าเขาจำได้หรือเปล่า
ได้ครับผม
จำชื่อได้เลยล่ะ
ไม่ไม่น่าเชื่อลอง
ครับผม
อ้าวคุณลองดูเลยฮะ
เช็คดูก่อน เดี๋ยวลองเช็คดูว่าจำชื่อศิลปินได้หรือเปล่า
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเรียกชื่อเขาพร้อมกันเลยนะฮะ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามไอ โอ้โห
โอ้โหแน่นๆเลย แน่นๆเลยนี่นะโต๊ะโต๊ะสารวัตรดังกว่าคนอื่นเลยนะ
โอ้ <laughs> เอ้ยไม่น่าเชื่อดิแป๊บเดียวคนจำชื่อได้
เออ อ๋อแล้วครับ
คนจดจำได้ชื่อไม่ซ้ำใครไง
ลองอีกทีได้ไหม
ได้
ได้
หนึ่งสองสามไอ โอ้โหโอ้โหฝักโอ้โห
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหพี่พี่ใส่หมวกเลยเน้นเน้นด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮีย โอ้
เดี๋ยว
เน้นเลย
เดี๋ยวกันเออเออโต๊ะอื่นๆยังไม่เท่าไหร่นะครับเออพี่ใส่หมวกสีดำๆนะครับ
ทำไมฮะ เป็นไงฮะ
มีเฮียแล้วก็แบบว่าเน้นๆแบบกระเสาด้วย
กระเสายังไงวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหเน้น
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยคนจะจำได้ขนาดนี้
ครับขอบคุณด้วย
นี่ไปไหนนี่เดี๋ยวเดินลงไปมีแต่คนทัก
ได้
จริงป่ะ
อ้าวว่าไงเฮียว่าไง
เออ
แบบนี้เลย
คนจะทักพี่เลยพี่ไปไหนปุ๊บอ้าวไปเฮียที่ไหนมาล่ะ
แต่
เออ
อ๋อขอบคุณด้วย
นี่ไม่เชื่อดูนะเอ้าหนึ่งสองสามไอจะ
ครับผม
จะ
เฮ้ยมิมิมิกี้ได้ยินด้านหลังมั้ย
ยังไง
เขาชื่อเฮียนะฮะ
ครับผม
เมื่อกี้เห็นตะโกนนะไอสัตว์บอกอะไรนะ
ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะฮะพี่เขา
บอก ครับผม
อันนั้นไม่ใช่
เขาชื่อเฮียนะฮะ
แหมชอบเฮียจริงๆเลยไอ้
ครับผม
เดี๋ยวเชิญเออ
เฮียเอ้ย
ชอบเลยชอบเลย
ก็สำหรับในค่ำคืน
ชอบไอ้เฮียจริงๆเลย
ครับก็ก็ในวันนี้
ไม่เฮียจริงๆ
ก็
โอ้ยเฮียเอ้ย
ก็มาหัวไอสัตว์
ชอบไง
พวกนี้ดังพวกนี้ดังแน่นอน
ก็รู้แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับนะครับวันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า
ครับ ว่าไง
ว่าไง
เฮียไม่ได้มาแค่คนเดียว
เอาเฮียมากับใครอะ
มาพร้อมกับไอ้พวกเฮียเฮีย
เออ
ว้าย ไม่มีหรอกบ้าเหรอ
บ้า อ้าวฝากคอนเสิร์ตด้วยฮะเฮียฝากคอนเสิร์ตหน่อยฮะ
ได้ครับผม ได้ฝากฝากคอนเสิร์ตด้วย
ครับผม
ก็จะเจอกันแน่นอนกับคอนเสิร์ตของเฮีย
เอ้ย
ปู่จัน
คอนเสิร์ตปู่จาน
คอนเสิร์ตปู่จานแล้วก็เคนน้อยร้อยลักด้วย
สิบหกกันยา
สิบหกนี้จะเจอกันแน่นอนแล้วกันนะครับนะฮะ
ครับผม
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ถามว่าแพงไหม
ไม่แพง
<laughs> แพงมาก
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอานี่คอนเสิร์ตปู่จานบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท
ไม่แพง
หนึ่งร้อยบาท
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตเฮียนี่เสียค่าบัตรไหมฮะ
ครับผม อะไรนะครับ
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตเฮียนี่เสียค่าบัตรไหม
ฟรีเลย
ฟรีเลย
ครับผม
ไม่
อ๋อ
สำหรับสำหรับท่านท่านที่มาเชียร์เฮีย
มา มาดูฟรีเลยเหรอ
มาดูมาดูฟรีเลยนะครับจะไม่คิดค่าบัตรเลย
อ๋อ ขอแค่หิ้วไก่สดมา
ใช่มาแดกกันหน้าเวทีเฮีย
ดึกๆอย่างนี้หนุกหนานดีกว่า
มาเลยครับผม